ถ้าไม่หลงไปในโลกของความคิด ด้วยอำนาจของโลภะ กามราคะมันก็ไม่เกิด เคยมีคนทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ผู้เจริญพระองค์มีกามราคะไหม ท่านตอบดีนะ ตอบน่าประทับใจ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะตอบว่าเราไม่มีหรอกเพราะเราเป็นพระอรหันต์เราก็จะคิดอย่างนี้ พระเจ้าไม่ตอบอย่างนั้น ท่านบอกเราไม่มีกามราคะเพราะเราไม่มีกามวิตก เราไม่คิดเรื่องกามกามราคะมันจะเกิดได้ไง ทำนองเดียวกันเราไม่มีพยาบาทวิตกโทสะมันจะเกิดได้ไง เนี่ยท่านสอนเรื่องเหตุเรื่องผลทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราขืนเราไปทำเหตุคือกามวิตกนะราคะมันก็เกิด